สวัสดีค่ะ พบกับ Lunlagirl Channel สวัสดีค่ะ แอดอัดทันตอนเล่นกับน้องแมวพอดีเลย ก็พอเอามาให้หายคิดถึงน้องบูมเนาะเพราะว่าน้องบูมก็ไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว คิดถึงมากๆเลย แล้วก็วันนี้นะคะ น้องบูมก็เอาน้องแมวตัวใหม่มา น้องชื่อนมสดนะคะน่ารักมากๆเลย ในไลฟ์มีตอนแรกบอกว่าจะตั้งชื่อเต้านม เพราะว่ามีตัวแรกค่ะชื่อเต้าหู้ จะได้สอดคล้องกันแต่ว่า ดีแล้วค่ะ ตั้งนมสดอะดีแล้วน้องบูม
นี่ นะครับ เอ้ย เพิ่งเป่าไดเมื่อกี้นะครับ อื้อใส่ขาตัวเอง จะเพิ่งลงนะ
อย่าเพิ่งลงนะอุตส่าห์ไปอุ้มมาอุตส่าห์ไปอุ้มมาอย่าเพิ่งลงนะขอร้อง
ให้แฟนคลับได้ครอปก่อน
ให้เขาได้แคปก่อน
<laughs>
นมสดอย่าโดดนะขอร้องอย่าเพิ่งโดดขอร้องขอร้องอย่าเพิ่งโดด รู้ว่ารำคาญแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งใจเย็นนะ ไอ้หนุ่มใจเย็นหนุ่มใจเย็นหนุ่มเชื่อพี่หนุ่ม เชื่อพี่
ผมต้องเป็นพ่อไม่ใช่พี่แล้ว
เอาเหรอ
ใช่
อันหนุ่มเชื่อพ่อ
ทาสแมวเขาต้องแบบพ่อ
โอ้ดูตูดครับดูตูด อ่ะสำรวจ
เดี๋ยวใจโดด5 โมงเย็นวันนี้วันที่เท่าวันที่อะไรอ่ะ อัลบั้มมีกี่เพลงครับ
มี6เพลงครับผม โดดเลยดูนะ1 2 3ไป
เย้ เต้านม
เก่งมาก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 โอเคฮอนบิดไปแล้ว
เต้านม ไม่ผิดหวังเลยที่โหวตให้บูมเยอะๆขอบคุณมากนะครับ วันนี้น้องบูมร้องเพลงไม่ได้นะครับกำลังเซฟเสียงอยู่ขอโทษทีนะครับ
เช็คเสียง
เดี๋ยวใครอยากจะไปฟังเนาะวันนั้น
เอาได้ครับ
วันที่26นะฮะ
26 ครับ
26ที่เอ็มโคเทียนะครับ
ไม่รู้ว่าเสียงหายทันหรือเปล่าครับ
ต้องทันสิ ใช่ไหม
วันนี้เท่าไหร่ครับ22
วันนี้วันที่21
22
21พรุ่งนี้ 22ใช่
อ้าวเหรอ อ้าวเรานึกว่าวันนี้วันที่ 22นะ
ลืมวันใช่ไหมหลงมา เต้านมไม่ได้ <laughs> มันจะได้คล้องกับเต้าหู้ไงฮะ
ไม่เต้านม ไม่เต้านม
ตัวแรกชื่อเต้าหู้นะฮะ
อยากเล่นกับมันอ่ะ
นี่อันไหนคือ
ไหนอ่ะ
เราจะต้องดูไอ้นี่ยังไงอ่ะ
ดูอะไรอ่ะ
อันล่าสุด อันยัง ทำไมไลฟ์มันไม่ไหลอ่ะบูม
นั่นน่ะสิ รู้ว่าไอดีไปอุ้มกินข้าวอ่ะไปดูน้องเสียไปเนี่ย
โอ้ย คิดถึงน้องบูม แก่แล้วหลงลืมเต้าหวยอร่อยนะอันยอง
ครับผม
ครับผม เต้าหู้มาช้ากว่าเต้าหู้คือตัวแรกแต่มาช้ากว่า
ตอนหนึ่งนะตอนหนึ่ง ใช่ อันนี้คือตัวสองไม่แต่ถือว่านี่คือตัวแรกไหม
โอเคได้
นี่ถือว่าตัวแรกไอ้เต้าหู้น่าเป็นตัวสอง
บูมหาที่ชาร์จแบตเจอยังครับ
ใช่แล้วครับลืมที่ราชบุรีล่าสุด
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วก็ลืมรองเท้าไว้ที่ห้องครู
อ๋อผมลืมรองเท้าไว้
ใช่ต้องใช้วันไหนอ่ะ
เฮ้ย รองเท้า ใช้วันที่26ก็ได้ครับ
คิดถึงน้องบูมมากแม่อ้อ แม่อ้อถ้าคิดถึงนะวันที่26อย่าลืมมาเจอกันนะครับ อยากเห็นน้องออกรายการร้องข้ามกำแพงเหมือนกันครับ
อืม ผมว่าอยากครับผมว่าใครๆก็อยาก
เปิดเรียนยังครับลูก
เปิดสิงหาครับผม
สิงหานะครับ
น่าจะต้นสิงหาน่าจะวันที่8ครับถ้าผมจำไม่ผิด
ตัวสามหยุดก่อนครูแปลกบอกว่าตัวสามหยุดก่อน
ฮะ
<laughs> ตัวสามหยุดก่อน
คืออะไรตัวสาม
แมว
ขอตัวที่สาม
โอ้ย
ขอแบบสี่ตัวเลยครับ
ออกงานใส่ตุ้มหูด้วยนะดูแล้วน่ารัก
แล้วฮะ
หรอ
เพราะว่าติ่งหูผมเป็นก้อนๆอะไรไม่รู้อะเป็นสิวแน่สิวตัน
พี่ อิมบอกว่าอย่าลืมใส่รีเทนเนอร์นะ
อ๋อใช่ครับเมื่อวานก็ลืมใส่
รับงานปิดแบบงานวันเกิดอย่างนี้ไหมฮะ
งาน
ถ้าจ้างก็ไปครับ
วันเกิด อ๋อได้ถ้าจ้างไปครับ
วันที่10วันที่26นะครับเจอกันที่ชั้น G นะฮะ
ชั้น M ไม่ใช่เหรอ
ขออภัยชั้น M ฮะ
ชั้น M ปะชั้น M
ชั้น M นะฮะ
โอ้ หมดกัน
M คอเทียนะครับวันที่26นะครับ
M พอดีนะชั้น M นะครับ 5 โมงเย็นนะครับ
น้อง
ถึง2 ทุ่มนะครับ มาดูพี่ต่อพี่เฟรมผมได้
บูมเรียนที่ไหนบูมเรียนที่มสวนะครับ
ไปที่มสวครับ
คณะอะไร
คณะ หมูกรอบแห่อะไรเนี่ย หมูโคตรเก่าเรียนคณะอะไรนะอ๋อนวัตกรรมครับเอกการแสดงและการกำกับการแสดงภาพยนตร์
เออ อยากดู Golden Song อยากเห็นพี่บูมออก
แต่ไม่รู้รอดหรือเปล่า
Golden Song ครับ
Golden Song อ๋อ
ถ้ามีโอกาสนะครับ
นะ
พี่เวียนหัวกับการหมุนตุ๊กตามาก <laughs> น้องนั่งดีๆใช่บูมนั่งดีๆ
เนี่ยผมนั่งอยู่ดีเนี่ย
ไม่กางเกงมันไอ้นั่นกางเกงมันขาสั้น
อ๋อ
ผมติดตามพี่แล้วนะครับ
เนี่ย
โอเค
สุดยอดเลยครับขอบคุณครับ
ครับมีฝากอะไรก่อนนอนบ้าง
ฝากก่อนนอนเหรอครับ
ใช่
เพราะเดี๋ยวผมไปอาบน้ำใช่ไหมคือว่าอะไร
บูมรู้จักตั๊กลีลาจริงปะ รู้จักนะครับ
ไม่ผมไม่รู้จักแต่พี่ตั๊ก แต่คำว่าลีลาผมรู้จัก
อ๋อแม่ตั๊กใช่ไหม
ใช่ใช่
ฉายาเขาลีลาแต่หนูไม่รู้จัก
อ๋อฮะ แต่ว่าเขาชอบทำอะไรแบบนานนี้นะครับหรืออะไร อ๋อฮะ
ไม่รู้มันเป็นฉายาเขาไม่ต้องไปถาม
อ๋อ
เย้ยนั่งดีๆอยากเห็นน้องบูมไอ้กูอ่านไม่ทันอ่ะ
อ๋อ ผมกินจริงจังมาก
เอาบูมออกรายการ The Voice All Star หรือเปล่าไม่ได้ไปนะครับ
รอดูครับรอดูผมไม่รู้ผมจะได้ไปหรือเปล่า
เขาเอาแชมป์ไปเหรอ
ฮะ ไม่รู้ครับทุกคนต้องรอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ
เออ เออ
แต่ผมอยากไปครับ
<laughs> สวัสดีพี่หนูมาจากมาเลค่ะ
อืมมาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตักลีลา ทำอะไรนาน <laughs> บูมเอ้ยอันนี้เป็นมีมอีกแล้วเนี่ยดูทรง
จากลีลา ทำอะไรนะ
ลีลา ลีลาเท่ากับช้า
เดี๋ยวช้าช้าอะไรครับ
โอ้ยโน
อยากเอาแมวขึ้นห้องนอนแล้ว
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
ผมนะฮะ
178นะครับ ว่างๆไปทำเล็บด้วยนะคะ เป็นไงเล็บตอนนี้เลิกกัดหรือยัง
แกะหมดแล้วอ่ะโอ้จะดูไหมควรทุเรศมากเลยนะ
เออเดี๋ยวค่อย
เห็นไหมฮะ คือเล็บมันดำๆข้างในนะแล้วก็กัดแงะออกมา
โอเคอ่ะ ดึกแล้วเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ บอกฝันดี
ก็คงนะฝันดีนะครับฝันดีนอนหลับฝันดีครับเฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะกัดเล็บโชว์ก่อนไป
ไม่ต้องกัดนะครับบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
La nuit qui tombe sur le petit c'est ça la vie qui passe, petit poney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 . C'est tout gris, tout petit, petit poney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 . C'est tout gris, tout petit, petit poney.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ อยากให้แอดทำอะไรก็แจ้งได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ